คุณแม่น้องแม็คเนี่ยชื่อจริงชื่อเต็มๆชื่ออะไร
ณัฐพัฒน์ นิมจิรวัฒน์ค่ะ
ณัฐพัฒน์นะแต่ทุกคนก็เรียกตอนนี้เรียกชื่อเล่นว่าน้องแม็คเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเขาเรียกวันเฉลิมกันหมดทั้งเมืองเลยสิใช่ไหม
ค่ะ น้องแม็ก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เหรอคะคุณแม่มีลูกกี่คน
มีสองคนค่ะมีคนโตเป็นพี่สาว
เหรอคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนนี้เป็นคนที่สองมีลูกสองคนเหรอคะอ่ะตอนนี้ต้องถามก่อนน้องแม็ค
ใช่
ภูมิใจไหมกับบทวันเฉลิมดังข้ามคืนเลยลูก
ภูมิใจครับ
เหรอครับเล่นยากไหมย่าเรื่องนี้
ยากครับ
เหรอเออจริงๆแล้ววันเฉลิมในเรื่องนี้เขามีอยู่3รุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
คนเล็กนั่นอายุเท่าไหร่อ่ะน้องแม็คตอนภาคแรกอ่ะ
อ๋อ3 ขวบครับเพิ่งจะ 3 ขวบ
3 ขวบแล้วน้องแม็คเสื้อเขียวคนหล่อๆคนเมื่อกี้นี้เรากี่ขวบ
6 ขวบครับ
น้องแม็คนี่6ขวบเหรอ
เพิ่งจะ6 ขวบค่ะ
เพิ่งจะ6ขวบเหรอ
ตอนที่ถ่ายอยู่5 ขวบ
ทำไม น้องแม็คเล่นได้น่าสงสารอย่างนั้นนะลูกร้องห่มร้องไห้ด้วยร้องจริงเปล่า
ก็พี่ออฟแล้วก็พี่เก๋แล้วก็พี่ ครูเจนนะคะเป็น acting coach เขาช่วยกันบิวเลย3 คนครับ
เขาบิวให้ร้องไห้เลยเหรอ
บิวให้ร้องไห้ครับ
เขาไม่ต้องเอายาหม่องมาป้ายตาเหรอ
ไม่ต้องครับ
เหรอแล้วน้องแม็คร้องเองได้จริงๆเลยเหรอ
ครับ
ทำไมถึงต้องร้องออกมาจริงๆได้ไงพอเขาบิวเสร็จก็เชื่อตามเขาเลยน้ำตาไหลเลยเหรอลูก
ก็ต้องสมจริงครับ
อะไรนะ
ต้องสมจริงครับห้ามใช้น้ำตาปลอม
เหรอ อ๋อห้ามใช้น้ำตาปลอมด้วย เหรอแล้วร้องไห้ไม่ร้องจนเบื่อเลยเหรอ
เพราะว่าไม่งั้นก็ น้ำตาจะหมดแล้วครับ
น้ำตาจะหมดแล้วเหรอ ตายตายร้องจนน้ำตาจะแห้งเบ้าเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วถ้าตอนนี้ให้ร้องร้องได้ไหมลูก
ต้องมีครูบิวครับ
ต้องมีครูบิวอ๋อถ้าไม่บิวก็ร้องไม่ได้แต่ถ้าให้หัวเราะต้องบิวไหมลูก
ไม่ต้องครับ
<laughs> ดูสิ
ถ้าให้หัวเราะก็จักจี้อย่างเดียว
อ๋อถ้าหัวเราะจักรจีอย่างเดียวหัวเราะเลยล่ะอุ้ยตายน้องแม็กบ้าจี้เหรอลูกอุ้ยตายแล้วแต่ตอนนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้เขาบอกว่าถ้าหัวเราะเนี่ยจักรจีทีเดียวก็หัวเราะได้เลยแต่เวลาร้องไห้บิ้วขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูแล้วกันว่ากว่าจะร้องไห้มันน่าสงสารจริงๆน้องคนนี้คุณผู้ชมไปดูด้วยกันนะ
ครับ
มึงไม่มีข้าวกินอดๆอยากๆเนี่ยใช่ไหมอีวันกูจะตีมึงตายคามือกูเลย
อุ้ยตายแล้ว
เงียบนะอย่าหยาบคายต่อหน้าลูกนะลำยอง วันได้ยินพ่อไหมลูกไปอยู่กับพ่อเดี๋ยวนี้เลยวันไม่ต้องกลัวนะลูก
ไอ้วัน มึงออกมาสิ ออกมาหาพ่อ พ่อมึงกับใจยัง
วันให้แม่ครับ
อะไรอ่ะไปเอามาจากไหน
วันขายของได้ครับ
ขายอะไร
ก็ขวดเหล้าของแม่ครับ ลุงขายให้ตั้ง25 บาทนะครับ
25 บาทแล้วมึงฮะมึงนี่ลูกเฮงซวยกูจะตีมึงให้
แม่ครับ
อะไร
แม่เลิกกินเหล้าเถอะครับ
มันโกงการอะไรของมึง
เวลาแม่ลมไม่ดีแม่ตีวันก็ได้นะครับแต่ไม่อยากกินเหล้าเลยมันบาปครับ
ตอนแรกน้องแม็คไม่รู้เลยใช่ไหมว่าต้องร้องไห้เยอะอย่างนี้
ใช่ครับ แต่พอถ่ายเสร็จวันหนึ่งแล้วก็กลับไปดูบทแม่ก็บอกว่าวันนี้ต้องมีฉากร้องไห้นะ ก็ตกใจ แล้วจะร้องยังไง เพราะผมร้องไม่ได้ครับ
เออ
เขาก็เลยจ้างครู acting มาบิวครับ
เหรอ แล้วครู acting เขาทำยังไงน้องแม็กถึงร้องไห้ได้อะลูก
ก็บิวเกี่ยวกับแม่ครับ
แล้วทำไมเราไม่บอกคุณครู acting coach โกหกแม่แม็กไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ <laughs> ทำไมไม่ทำอย่างนั้นเลย
ไม่งั้นมันก็จะถ่ายงานนะครับนานไม่งั้นมันก็จะถ่ายนานครับ
อะไรนะลูก อ๋อไม่งั้นมันก็จะถ่ายนานอุ๊ยตายแล้วคุณแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมลูกเขาตอบอะไรเต็มไปด้วยความรับผิดชอบยังกระดาราแบบมีประสบการณ์มากอย่างนี้ล่ะ
เออ ก็เขาอยากทำเองอะค่ะ
เหรอคะ
ใช่คือเขาสมัครใจมาทำเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้ความพยายามเยอะ
น้องแม็คแล้วตอนนี้น้องแม็คไปโรงเรียนน่ะ เพื่อนฝูงเป็นยังไงวันเฉลิมวันเฉลิมฮือฮากันทั้งโรงเรียนนะป่ะลูก
ก็มีวันหนึ่งครับ มีเวลาวันหนึ่งได้ไปโรงเรียน
เออ เออ
แล้วพอเข้าไปในห้องเสร็จเพื่อนๆก็เข้ามากอดแม็ก ครับ
ก็คงดีใจที่ได้เจอนะหยุดไปเล่นละครนานไหมลูก
ใช่ใช่
นานครับ
หรอแล้วคิดถึงเพื่อนๆนะป่ะ
ก็คิดถึง
ถามหน่อยสิลูกนี่เป็นละครเรื่องแรกของน้องแม็คหรือเปล่า
ครับ
เรื่องแรกเลยเหรอเกิดมาไม่เคยเล่นละคร
ไม่เคยค่ะ
อุ้ยแล้วอยู่ๆก็มาเจอบทหนักขนาดนี้ตายน้องแม็ค
บทยาก
ทันทีที่รู้ว่าต้องเล่นอะไรหนักขนาดนี้น้องแม็คกลัวไหมลูกว่าจะเล่นไม่ได้
ก็ไม่ค่อยกลัวนะครับ
เหรอ ยายแลกับป้าปั้นใครน่ารักกว่ากัน
ป้าปันน่ะ
ป้าปั้นเหรอ <laughs> ป้าปั้นรักเด็กเนาะ ยายแลไม่ค่อยรักเด็กใช่ไหมเหรอแล้วอย่าง ใครอะแม่ลำยองล่ะลูกหนูกลัวแม่ลำยองมาเล่นในบทเมาแล้วก็ดุซะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อไม่ครับเพราะพอพี่ออฟขัดพี่นุ่นก็จะบอกว่า I sorry นะ I ไม่ได้ทำนุ่นยอมเป็นคนทำ
อ๋อพอเล่นเสร็จแล้วเขาจะบอก I'm sorry นะไอไม่ได้ทำลำยองเป็นคนทำ
เพราะว่าพี่นุ่นไม่ใช่ลำยองตัวจริง
อ๋อพี่นุ่นไม่ใช่ลำยองตัวจริงน้องแม็กว่าในโลกนี้มีแม่ที่นิสัยเหมือนแม่ลำยองจริงๆมีไหมบนโลกใบนี้
แม็กว่าคงมีคนหนึ่งครับแต่ไม่ใช่แม่แม็ก
คงมีแน่ <laughs> คงมีคนนึงแหละแต่ไม่ใช่แม่แม็ก โอ้ก็ตอบดีนะ น้องแม็คถ้าสมมติว่าอาจารย์อยากจะเป็นแม่ลำเคนพี่สาวแม่ลำยองแล้วน้องแม็คเอาสตังค์มาให้เหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยฉันอยากเล่นจังเลยทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอแต่ตอนนี้ดูคลิปตัวอย่างนิดนึงก่อนนะ
หายหัวไปไหนกันหมดวะ
จำบทได้ จำบทด้วย
แม่ครับ
นี่มาแล้วเล่นตามนี้เลยนะ
ไอ้วัน
แม่ครับวิ่งไหม
ทั้งมั่งมันหุงข้าวให้กินหรือยัง
แม่ครับ กินแล้วครับแม่
อืม
แม่ครับกินแล้วครับแม่ บันให้แม่ครับ
วันให้แม่ครับ อะไรเนี่ยไปเอามาจากไหน
บันขายของได้ครับ
ขายอะไร
ก็ขวดเหล้าของแม่ครับ ลุงขายให้ตั้ง25 บาทนะครับ
25 บาทแล้วมั้งฮะมึงนี่ลูกเฮงซวยกูจะตีมึงให้เอาเรื่องให้กูแต่เช้าแล้วมาดิ
โอ้ยน่ากลัวหยิบไม้กวาดมาตีลูก
ลุกขึ้นมา มาดิ อยู่ดิ นี่ นี่
มันเจ็
เพื่อมาทำให้กูขายหน้าแค่นี้คนเขาก็นินทากูไปทั่วทั้งซอย
แม่ครับ วันให้แม่ครับ
อะไรอ่ะ
วันขายของได้ครับ
ขายอะไร
ก็ขวดเหล้าของแม่ครับ
ขายขวดเหล้าให้ฉันอับอายขายหน้าเหรอ ด้วยหัวเราะ acting coach บอกไม่ผ่านแล้วนะ ไหนมานี่สิลูกตายแล้วคนเล่นกับเราเสร็จก็หัวเราะออกมาเลย แม่ลำยองคนนี้น่ารักไหม น่ารักใช่ไหม ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด